ปริญญาโทกี่ใบแล้วครับ
ใบที่สามครับของ
นี่ใบที่สาม
ครับผมคือคนเราผมมีความคิดว่าการศึกษาไม่มีวันที่สุดเราอยากทราบศาสตร์อะไรเราก็ต้องไปศึกษา
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาร่วมยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับและตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับบัณฑิตอภินันท์สุขบทนะครับบัณฑิตคณะเภสัชศาสตร์นะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับซึ่งท่านอภินันท์สุขบทนี้ก็สำเร็จการศึกษานะครับในส่วนของระดับปริญญาโทหรือว่าบัณฑิตศึกษานะครับสาขาอะไรครับ
ใช่ครับ สาขาศาสตร์แห่งเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ
ทำไมสนใจเรียนด้านนี้ครับ
ก็คือจะไปทำแบรนด์ของตัวเองครับคือสนใจเรื่องของความงามเรื่องสุขภาพ
อืม
จะไปทำเอ่อแค่เครื่องสำอางแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์สุขภาพจำหน่ายครับ
ครับ
ครับ ครับ
หลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้าง
หลักสูตรนี้ทำให้เราได้สามารถที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเพื่อนำเสนอแก่ผู้บริโภคได้ครับก็คือสมมุติถ้าเราต้องการที่จะทำเครื่องสำอางชนิดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราต้องทราบว่าในตัวนั้นมันข้อหนึ่งมีประโยชน์อย่างไรข้อสองมีโทษไหมถ้ามีโทษเราก็จะไม่ทำ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครับเน้นธรรมชาติครับ
อืม เนื้อหาหลักสูตรเป็นไงบ้าง
ก็ที่นี่ก็เป็น ที่หนึ่งนะครับที่จะที่ที่ที่น่าจะศึกษานะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านมีความรู้ในเรื่องศาสตร์คือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ เอ่อศาสตร์ตรงนี้ มากครับ คือทุกท่านเป็นเภสัชกรเพราะฉะนั้น
อืม
ในเรื่องของความรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆทางด้านสุขภาพเนี่ยท่านจะเชี่ยวชาญมากครับ
ครับ
ครับ
ยังไงผู้สนใจก็สามารถดูข้อมูลได้แล้วก็มาศึกษา
สามารถดูข้อมูลได้ครับได้ครับ
ครับเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยครับท่าน ตอนนี้ทำอะไรที่ไหนครับ
ผมเป็นตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นบริษัทพยาบาลอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ก็เป็น
เป็นพยาบาล
รับราชการ
ครับ ก่อนหน้านี้รับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ
แล้วก็ลาออกจากราชการมามาทำธุรกิจส่วนตัว
อ๋อก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ
เป็นข้าราชการบำนาญครับ
ครับ เห็นบอกว่าชอบในเรื่องของการศึกษา การค้นคว้านะครับ เรียนมาหลักสูตรต่างๆเยอะเลย
ครับผม
ที่ผ่านมาสำเร็จการศึกษาจากไหนบ้างครับท่าน
เอ่อเป็นสำเร็จวิทยาศาสตร์บัณฑิตจิตวิทยาที่ม.รามคำแหงครับแล้วก็พยาบาลศาสตร์บัณฑิต สุโขทัยธรรมาธิราชก่อนหน้านี้ก็เป็นเรียนพยาบาลที่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชเอ้ยบรมราชชนนีศรีธัญญาครับ
อืม
แล้วก็จบ โทที่ สาขามนุษยวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปจบโทอีกใบหนึ่งที่สาขา สิ่งแวดล้อมคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับ โอ้โห ปริญญาโทกี่ใบแล้วครับ
ใบที่สามครับของม
นี่ใบที่สาม
ครับผม
และในส่วนปริญญาเอกล่ะครับ
ปริญญาเอกกำลังเรียนอยู่ที่สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
โอ้ ทำไมถึงทำให้เราสนใจในการเรียน มากขนาดนี้ครับ
ก็คือคือคนเราผมมีความคิดว่าการศึกษาไม่มีวันที่สุดเราอยากทราบศาสตร์อะไรเราก็ต้องไปศึกษา
อืม
เราอยากให้เขาหลอกเราได้
ครับ
ครับ เราเราชอบศาสตร์อะไรเราอยากเรียนอะไรเราอยากรู้อะไรเราต้องศึกษาหาความรู้
ครับ
เราอยู่เฉยๆเราไม่มีความรู้ครับ
ถ้าถ้ากระซิบเบาๆ ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่
ครับผม
อันนี้ไม่เบาแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็ยังคงต้องศึกษาต่อเนื่องต่อไป
ศึกษาต่อเนื่องไปเรื่อยครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
อะไรทำให้ท่าน
มีความสนุก
ท่านมีแนวคิดยังไงในในเรื่องของการทำให้ชีวิตมีสุขครับ
คือ เราทำสิ่งที่เราชอบครับ เราชอบเรียนเราก็เรียนไป
อืม
โดยที่ คือตั้งแต่ผมเรียนมาผมไม่เคยลาศึกษาต่อเลยนะครับผมใช้เวลาว่างผมไปเรียนตลอด
โอ
ครั้บ ไม่เคยลาศึกษาต่อในชีวิตราชการทำงานอยู่ยี่สิบเจ็ดปีไม่เคยลาศึกษาต่อเลย
ครับ
ใช้เวลาว่างไปศึกษาต่อครับ
แล้วก็ ในส่วนของ อ่าปัจจุบันนี้นะครับ ก็มาทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเติมข้อมูลได้ไหมครับทำอะไรที่ไหนครับ
ครับ ก็คือเป็นสถานพยาบาลอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็ทำเกษตรพอเพียงอยู่ที่ที่บ้านครับที่สุรินทร์กันครับ
โอ้ยังมีแนวเกษตรพอเพียงด้วย เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกษตรอินทรีย์ครับก็คือไม่ใช้สารเคมีเลย
โอ้ ถ้าถ้าใครสนใจอยากจะแวะไป
ก็ไปดูได้
ไปเยี่ยมชมไป
ได้ครับ
สอบถามได้ไหมครับ
สอบถามได้ครับ
พิกัดหน่อย
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่ที่บ้านธาตุครับธาตุตำบลธาตุ
อ๋อครับผม
รัตนบุรีครับ
ครับ
คือใช้สารเคมีไม่ใช้สารเคมีเลยแม้แต่ปุ๋ยครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับ มาถึงความสำเร็จในจุดนี้แล้วครับ
ภูมิใจครับ ภูมิใจมาก
อ่ะ ในส่วนของช่วงท้ายนะครับ กับความภาคภูมิใจบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ บัณฑิตอภินันท์สุขบทครับ เชิญครับ
ครับ ก็คือ อยากฝากสำหรับท่านที่สนใจจะมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ก็ มาได้เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ที่ที่ที่ผมมาสนใจก็คืออย่างหนึ่งก็คือชื่อเสียงข้อสองก็คือมีความ ใกล้บ้านนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยแห่ง ความสุขแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ
ครับ ท่านก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับ ที่เราทำให้เรามี บุคลากรนะครับ หรือว่าบัณฑิตที่มากด้วยความสามารถนะครับ ที่จะนำความรู้ไป สร้างอาชีพนะครับ หรือว่าไป เพิ่มเติมนะครับ ให้ประชาชนให้อยู่ดีมีสุขต่อไปนะครับ ขอบคุณบัณฑิตอภินันท์สุขบทนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับท่านขอบพระคุณครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ